ปรมัตถ์เพราะงั้นไม่ทราบคนไม่ทราบว่ามันนั้น
เวลาที่จิตเห็นเกิดขึ้นเห็นคนเดียวหรือเปล่า
เป็นปรมัตถ์เพราะงั้นไม่ทราบคนไม่ทราบว่ามันมีคนกี่คน
กำลังเห็นนี่เห็นคนเดียวหรือเปล่าคะ
กำลังเห็นเราเห็นเป็นลักษณะเห็นจะมีกี่คนก็เป็นลักษณะเป็นปรมัตถ์ที่สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น
เวลา
ความจริงคือว่าเราเนี่ยคนเดียวในขณะสติเกิด มาก็มาคนเดียวเกิดมาคนเดียวไม่ได้พ่วงใครมาเลยแล้วในขณะที่เราอยู่เนี่ยในขณะสติเกิดนั่นคือเราอยู่คนเดียวแล้วก็ตายคนเดียวด้วย แล้วถ้าคิดอย่างนี้นะจะไม่โศกเศร้าเลย
กำลังเห็นนี่เห็นคนเดียวหรือเปล่าคะ
กำลังเห็นเราเห็นเป็นลักษณะเห็นจะมีกี่คนก็เป็นลักษณะเป็นปรมัตถ์ที่สิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น
เวลาที่จิตเห็นเกิดขึ้นเห็นคนเดียวหรือเปล่า
เป็นปรมัตถ์เพราะงั้นไม่ทราบคนไม่ทราบว่ามันมีคนกี่คน
สมมุติ